ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดประชุมคณะกรรมการชมรมประจำเดือนมีนาคมค่ะ ณ ที่ทำการชมรมผู้สูงอายุศาลาการประเรียนวัดมณีไพรสนเขต เทศบาลนครแม่สอด ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดประชุมคณะกรรมการชมรมประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายเมธายิ่งยวด ประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมเป็นประธานในที่ประชุม โดยมีคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้กว่า สามสิบ คน ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบ การรับรองวาระการประชุมในรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การสรุปรายรับรายจ่ายเงินของชมรม เรื่องเพื่อพิจารณาและแจ้งเพื่อทราบในการจัดกิจกรรมเดือนมีนาคม โดยมติเป็นเอกฉันท์ในที่ประชุมของคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ให้งดการจัดกิจกรรมประจำเดือนมีนาคม ของชมรมผู้สูงอายุออกไปก่อน ในช่วงที่มีวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า เรื่องการรับฟังข้อเสนอชี้แนะจากคณะกรรมการผู้สูงอายุและเรื่องอื่นๆ